คุณกำลังฟัง Podcast ของสำนักงานกิจการยุติธรรม เพราะกฎหมายเป็นเรื่องใกล้ตัวของทุกคน
This is the Justice Channel Podcast. The law is close to everyone.
ลงเล่นห้าร้อยได้คืน ห้าพัน อยากรวยอยากมีเงินใช้คลิกเลย เล่นง่ายจ่ายไวถอนได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เชื่อว่าใครหลายคนนะคะอาจจะเจอข้อความเหล่านี้อยู่บนสื่อสังคมออนไลน์ที่เราเข้าใช้งานอยู่บ้างนะคะ ก็จะเป็นสโลแกนที่เราจะมักพบบ่อยนะคะ แล้วก็มาเชิญชวนค่ะให้เราเข้าไปคลิกหรือว่าเข้าไปกดแอดนะคะ เพิ่มเพื่อนนะคะ เพื่อที่จะเข้าไปลงเล่นพนันออนไลน์ก็ดีเข้าไปร่วมลุ้นโชคนะคะ เสี่ยงดวงพอถ้าเราคลิกเข้าไปเนี่ยเราจะมีรายได้ ถ้าท่านเล่นพนันเนี่ยท่านได้เงินแน่นอนนะคะเผลอๆนะคะ ก็จะมีรูปแบบนี้ค่ะว่าคลิกเข้าไปแล้วเนี่ยเขาจะให้เงินเราเหมือนเป็นขวัญถุงก่อนค่ะ มีเงินติดบัญชีไปให้เราก่อนก็คือเข้าไปครั้งแรกเนี่ยยังไม่ต้องจ่ายอะไรเลย มีเงินให้คุณเล่นนะคะ เล่นพนันออนไลน์เนี่ยเล่นไปได้เลยนะคะ ก็คือมีทุนให้ด้วยในการเล่นพนันออนไลน์นะคะ แต่ว่าพอท่านเล่นไปสักพักเนี่ยก็จะเสียเงินค่ะ คือเราต้องเติมเงินเข้าไปนะคะ เพิ่มเงินเข้าไป ซึ่งเป็นเงินในบัญชีเราเองนี่แหละ ยิ่งเล่นยิ่งเสียนะคะ บางทีก็อาจจะจูงใจเราในช่วงแรกนะคะ ว่าอาจจะมีรายได้มาบ้าง มีรายรับเข้ามาบ้างนะคะ แต่ว่าหลังๆนี่จ่ายอย่างเดียวนะคะ แล้วก็จ่ายเยอะด้วยนะคะ พอเราติดไปแล้วเนี่ย เราก็เหมือนว่าเราได้หลวมตัวเล่นไปแล้วใช่ไหมคะ ยิ่งจ่ายเราก็ยิ่งยิ่งอยากได้คืนนะคะ เพราะงั้นเราก็จะยิ่งเล่นแล้วก็เล่นเพิ่มมากขึ้น เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยเสียเงินเสียทองกับการเล่นพนันออนไลน์ หรือว่าการเล่นพนันที่อยู่บนเว็บไซต์อินเทอร์เน็ตเนี่ยนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยถึงขั้นหมดตัวได้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นภัยอีกภัยอีกรูปแบบนึงที่เป็นภัยในระบบออนไลน์ที่อยากจะมาแชร์มาพูดคุยมาเตือนภัยกับทุกท่านนะคะ ที่กำลังรับฟัง Podcast ของสำนักงานกิจการยุติธรรมอยู่ในขณะนี้นะคะ ว่าการเล่นพนันออนไลน์นะคะ มันมีได้มีเสียจริงไหมหรือมันเสียอย่างเดียวนะคะ ไม่เคยได้ทุนคืนเลยหรือว่าได้มาบ้างแต่ว่าก็เสียตลอดนะคะ เสียมากกว่าได้นะคะอันนี้ท่านต้องคิดแล้วว่าเอหรือว่าเขาเขียนโปรแกรมมาไว้สำหรับหลอกลวงเราโดยเฉพาะนะคะ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกันค่ะว่าเวลาที่มิจฉาชีพนะคะ เราจะเขาจะมาหลอกลวงเราเนี่ยให้เราเข้าไปร่วมเล่นสมัครออนไลน์นะคะ บางทีเราอาจจะดูจะเป็นฟุตบอลใช่ไหมคะ เป็นกีฬาดูเทนนิสใช่ไหมคะ ดูแบดมินตันก็ดี ดูตีกอล์ฟก็ดีนะคะ บางทีพอเราดูผ่านทางสมาร์ทโฟน ผ่านทางอ่าคอมพิวเตอร์หรือว่าสมาร์ททีวีเนี่ยมันก็จะมีลิงก์ ยู อาร์ แอล หรือว่ามีแบบ pop-up เด้งขึ้นมาใช่ไหมคะว่าหรือเราอาจจะอ่านข่าวอยู่ในหน้าข่าวสำนักข่าวใดข่าวหนึ่งแล้วก็มี pop-up โฆษณาขึ้นมาเด้งบอกเราว่าถ้าท่านอยากรวยอยากมีเงินใช้นะคะ อยากมีรายได้พิเศษคลิกเลยนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นอ่ามารับอ่าเป็นโบนัสพิเศษสำหรับท่านเลยหนึ่งร้อยท่านแรกคลิกเลยอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นโปรแกรมหรือว่าเป็นข้อความที่มัน pop-up ขึ้นมาแล้วก็ชวนเชื่อนะคะ แล้วก็พอถ้าเราคลิกไปแล้วเนี่ยเราก็เริ่มแล้วค่ะสตาร์ทการเป็นผู้เสียหายเป็นเหยื่อนะคะ ตอนแรกเนี่ยเราเหมือนเป็นเหยื่อเป็นผู้เสียหายใช่ไหมคะเราคลิกเข้าไปแต่ว่าพอคลิกเข้าไปแล้วเนี่ยอาจจะนำเราไปสู่ช่องทางที่ชักชวนให้เราเล่นพนันออนไลน์ค่ะว่า เล่นกับเราเล่นง่ายๆนะคะก็จะเป็นเกมเป็นโปรแกรมเป็นรูปแบบออนไลน์พนันออนไลน์ที่มันเล่นง่ายๆนะคะแล้วก็เห็นตัวเลขที่เป็นตัวเลขวงเงินนะคะแล้วก็เราจะหลงเข้าใจว่าอ๋อเราจะได้เงินยอดนี้จริงๆนะแต่จริงๆยิ่งเล่นเข้าไปเนี่ยเราเติมเงินเข้าไปเท่าไหร่เนี่ยเราไม่เคยได้คืนเลยนะคะพอบางทีเนี่ยมันมียอดที่เราเป็นรายได้ของเราใช่ไหมคะว่าเราเนี่ยเล่นพนันแล้วเราได้เงินแต่จริงๆแล้วตัวเลขมันเป็นตัวเลขที่อยู่ในระบบออนไลน์ค่ะแต่เราไม่สามารถถอนมันออกมาได้นะคะอันเนี้ยก็จะทำให้เราเนี่ยถูกหลอกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพใช่ไหมคะอันนี้ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ที่เราเจอกันบ่อยแล้วก็เราจะเห็นว่าต้นทางของปัญหาอาชญากรรมอาชญากรที่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็การกระทำความผิดไม่ว่าจะเป็นลักวิ่งชิงปล้นต่างๆทุกวันนี้นะคะถ้าเราสัมภาษณ์คนที่เป็นผู้ก่อเหตุเป็นคนร้ายเนี่ยเราก็จะเห็นว่าบางรายเนี่ยที่เป็นมีการยักยอกเงินบริษัทบ้างการ ยักยอกเงินของ หน่วยงานภาครัฐบ้างหรือว่าฉ้อโกงเอาจากคนนั้นคนนี้ก็จะอ้างว่าตัวเองเนี่ยมีหนี้นะติดหนี้พนันออนไลน์อยู่นะต้องหาเงินไปใช้หนี้เพราะว่าโดนทวงอยู่ทุกวันนะคะแล้วก็ทวงแบบโหดๆด้วยแล้วก็แถมมีการทวงแบบทำร้ายร่างกายด้วยนะคะแล้วทุกคนก็จะอ้างแบบนี้เลยค่ะว่า อ๋อเนี่ยต้องหาเงินไปใช้หนี้นะก็เลยจะต้องมาก่อเหตุในลักษณะนี้ต้องมาปล้นร้านทองบ้างต้องมาดักจี้ดักทำร้ายคนอื่นเพื่อหาเงินไปใช้หนี้ซึ่งเป็นหนี้ที่เกิดจากการเล่นพนันออนไลน์แท้ๆเลยนะคะคือคุณทำผิดอย่างนึงเพื่อไปทำผิดเพิ่มขึ้นร้ายแรงขึ้นอีกอย่างนึงซึ่งมันไม่สมเหตุสมผลเอาซะเลยนะคะแล้วก็คนที่เขาได้รับความเสียหายจากการกระทำความผิดของคุณนั่นน่ะเขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับการที่คุณไปเล่นพนันเลยแล้วต้องมาเขาต้องมามีส่วนรับผิดชอบกับความเสียหายตรงนั้นนะคะแถมเขายังต้องมาเสียเงินบางท่านก็ต้องมามีบาดบาดแผลในร่างกายใช่ไหมคะบางท่านอาจจะถึงขั้นเสียชีวิตเพราะว่าคนที่ทำผิดเนี่ยเขาพังพลาดหน้ามืดแล้วนะคะตรงนั้นบอกว่ามีหนี้เยอะมากเลยแล้วก็ทำยังไงดีว่าเจ้าหนี้ก็มาทวงแล้วนะคะเพราะงั้นก็อาจจะต้องถึงขั้นเข้าบ้านคนอื่นไปบุกรุกแล้วก็ไปปล้นบางทีเจ้าบ้านเขาออกมาเห็นก็เกิดการต่อสู้แล้วอาจจะพลั้งมือฆ่าคนตายเลยนะคะอันนี้นอกจากท่านทำผิดเรื่องเล็กน้อยคิดว่าการพนันไม่ได้เป็นความผิดอะไรหรอกแต่สุดท้ายเนี่ยมันนำพาไปสู่การเป็นอาชญากรรมอาชญากรที่มันร้ายแรงนะคะแล้วก็เป็นภัยกับสังคมอันนี้ก็เลยอยากจะมาฝากเตือนกันว่าการพนันออนไลน์คือมันร้ายกว่าที่ท่านคิดเป็นภัยกว่าที่ท่านคิดนะคะแล้วก็มันส่งผลเสียให้กับสังคมมากกว่าที่ท่านคิดนะคะเพราะงั้นไม่ใช่ว่าเราเล่นอยู่คนเดียวแล้วผลกระทบมันจะเกิดขึ้นกับเรานะคะคนรอบข้างเราครอบครัวเราญาติพี่น้องพ่อแม่นะคะล้วนมีความสำคัญในชีวิตท่านนะคะท่านจะต้องคำนึงถึงบุคคลเหล่านี้ด้วยนะคะทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าเราอยากให้ทุกท่านนะคะใช้โซเชียลมีเดียเนี่ยอย่างระมัดระวังแล้วก็มีสตินะคะว่าเราไม่ควรไปหลงเชื่อคำโฆษณาเชิญชวนที่หลอกให้มาร่วมเล่นการพนันแล้วจะบอกว่าท่านเล่นเนี่ยยิ่งเล่นยิ่งได้เล่นแล้วมีรายได้ดีนะคะบางทีเขาอาจจะมีคลิปโฆษณาชวนเชื่อใช่ไหมคะได้เงินง่ายภายในสามนาทีนะคะเพียงแค่ท่านไปกดปุ่มอะไรสักปุ่มแล้วก็ให้ลูกบอลมันเด้งเด้งเด้งไปนะคะแล้วก็อยู่ดีๆก็มีเงินตัวเลขเข้ามาในบัญชีเรานะคะอันนี้การกระทำแบบนี้มันอาจจะเป็นการที่เราโดนหลอกเข้าไปเล่นพนันออนไลน์นะคะแล้วก็ อีกคำกล่าวหนึ่งที่บอกว่าคนเล่นพนันออนไลน์เนี่ยจริงๆแล้วอาจจะไม่ใช่เหยื่อนะคะบางทีเราหลวมตัวเข้าไปเล่นพนันออนไลน์เนี่ยเราจะคิดว่าเราอ่ะโดนเว็บไซต์เถื่อนนั้นหรือว่าเว็บปลอมที่เป็นเว็บพนันออนไลน์นี่หลอกใช่ไหมคะเราก็คิดว่าเราเป็นเหยื่อแต่จริงๆแล้วคนที่ไปเล่นพนันออนไลน์เนี่ยไม่ใช่เหยื่อนะคะคุณไม่ใช่เหยื่อแต่ว่าคุณเป็นผู้ที่กระทำความผิดกฎหมายอยู่เพราะคุณไปเล่นพนันออนไลน์เพราะว่าการเล่นการพนันนี่ก็ผิดกฎหมายอยู่แล้วใช่ไหมคะเล่นการพนันออนไลน์ก็ผิดกฎหมายอีกแล้วถ้ายิ่งคุณ up level ขึ้นไปอีกว่านอกจากเล่นพนันออนไลน์แล้วอ่ะแต่คุณไปลักทรัพย์มาไปปล้นมาเพื่อเอาเงินเหล่านั้นมาใช้หนี้ออนไลน์อ่ะท่านก็ยังยังจะเป็นคนที่กระทำความผิดกฎหมายเป็นตกเป็นผู้ต้องหาเป็นจำเลยนะคะแล้วสุดท้ายท่านก็ต้องเป็นนักโทษเด็ดขาดที่อยู่ในเรือนจำนะคะอันนี้ก็ต้องฝากเตือนภัยทุกท่านไว้ด้วยนะคะว่าจุดเล็กๆที่เริ่มจากพนันออนไลน์ที่ท่านคิดว่าท่านเป็นเหยื่อนี่แหละสุดท้ายท่านจะเป็นอาชญากรในคดีความได้นะคะซึ่งในตัวบทกฎหมายเองก็เขียนกำกับโทษไว้ในเรื่องนี้ด้วยนะคะสำหรับคนที่เล่นพนันออนไลน์นะคะเขาบอกว่าถ้าใครเนี่ยโฆษณาใช่ไหมคะหรือว่าเชิญชวนให้คนอื่นเนี่ยมาเล่นการพนันนะคะเป็นการโฆษณาเชิญชวนให้มีคนมาเล่นการพนันเนี่ยถือว่าเป็นความผิดตามกฎหมายการพนันมีโทษนะคะจำคุกสูงสุดนะคะไม่เกินสามปีแล้วก็ปรับไม่เกิน ห้าพัน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับอันนี้ก็คุกไม่เกินสามปีเลยนะคะถ้าเราไปชวนใครมาเล่นการพนันออนไลน์เนาะทีเนี้ยการพนันออนไลน์ค่ะนอกจากจะมีความผิดตามกฎหมายแล้วเนี่ยการพนันออนไลน์นะคะต้องเตือนว่าไม่มีใครรวยจากการเล่นการพนันออนไลน์นะคะแล้วก็มีแต่ความโลภเท่านั้นแล้วก็จะกระตุ้นในเงินที่เราเอาไปลงทุนเนี่ยเราคิดว่าเราลงทุนใช่ไหมคะยิ่งเราลงทุนมากเท่าไหร่ก็จะยิ่งกระตุ้นความอยากได้เงินคืนเท่านั้นเราก็จะเล่นจนขาดสตินะคะแล้วก็เป็นบ่อเกิดของอ่าปัญหาอาชญากรรมหรือว่าบางทีเนี่ยบางคนเนี่ยอาจจะเหมือนหนีปัญหานะคะอาจจะเกิดไปถึงการฆ่าตัวตายเลยก็มีนะคะอันนี้ก็พบได้ที่หน้าข่าวอาชญากรรมที่เราเห็นอยู่ในรายวันในทุกวันนี้นะคะว่ามันเป็นปัญหาของสังคมจริงๆนะคะที่อาจจะเริ่มต้นมาจากการเล่นการพนันอย่างที่เล่าไปเมื่อตอนต้นนะคะทีนี้มิจฉาชีพเขาทำยังไงคะเขาแฝงตัวเว็บไซต์เพื่อให้เราไปเล่นพนันออนไลน์ไว้ยังไงนะคะซึ่งตอนต้นรายการนี้เราก็ได้เกริ่นไปบ้างแล้วนะคะว่าเขาแฝงมาในรูปแบบไหนแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ทุกท่านฟังอีกครั้งหนึ่งว่า มิจฉาชีพค่ะเขาจะแฝงเว็บพนันเนี่ยในการชักชวนให้เหยื่อเข้าไปเล่นเนี่ยเขาจะต้องชักชวนให้มีเหยื่อในหลงเชื่อมากที่สุดเยอะที่สุดนะคะแล้วก็ใช้วิธีการแจกเครดิตหรือว่าแจกเงินทุนขวัญถุงอย่างที่เรียนไปนะคะว่าให้เป็นเงินเพื่อทดลองเล่นนะคะก็คือให้เล่นไปก่อนเล่นแบบระยะแรกเนี่ยเล่นแบบไม่มีค่าใช้จ่ายเล่นไปเลยในช่วงแรกๆนะคะแล้วก็นอกจากจะไม่ต้องทำอะไรแล้วใช่ไหมคะแค่คลิกเข้าไปคุณมีเงินขวัญถุงมีเงินที่เป็นเครดิตให้คุณใช้จ่ายเล่นไปก่อนนะคะแล้วก็ในช่วงแรกเนี่ยเหมือนแบบลูกค้าใหม่มือขึ้นนะคะเราก็จะเราจะได้มากกว่าเสียค่ะสมมุติว่าเราเล่นไปใช่ไหมคะเราอาจจะได้หลักหมื่นแต่ว่าเสียหลักร้อยน้อยมากทำให้วงเงินสะสมที่เป็นยอดรายได้ของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆสะสมขึ้นเรื่อยๆหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นแต่ว่า สิ่งเหล่านั้นนะคะพอเราคือได้มากกว่าเสียเนี่ยมันจะยิ่งกระตุ้นให้เราคิดว่าเรามีโอกาสที่จะได้กำไรจากเว็บไซต์นั้นนะคะเหมือนเรามือขึ้นนะคะเพราะงั้นน้ำขึ้นให้รีบตักใช่ไหมคะเราก็จะยิ่งรีบเล่นรีบลงทุนลงทุนหนึ่งร้อยได้เงิน หนึ่งพัน ลงทุน หนึ่งพัน ได้เงิน หนึ่งหมื่น เราก็อยากจะลงทุน หนึ่งหมื่น เพื่อได้ หนึ่งแสน นะคะมันจะกระตุ้นความอยากอยากจะเอาชนะเกมนะคะแล้วก็อยากจะมีรายได้ทีนี้พอเราติดกับใช่ไหมคะเหมือนว่าเราเอาเงินโอนเข้าไปในบัญชีเพื่อเป็นเครดิตในการที่จะเล่นเกมเนี่ยมากขึ้นใช่ไหมคะเหมือนเขาดูประวัติการเล่นของเราค่ะว่าเราเติมเงินเข้าไปเรื่อยๆเล่นเรื่อยๆนะคะแล้วก็อาจจะดูว่าวันนี้เติมเข้าไปเท่านี้ใช้เวลาเล่นเท่านี้ใช่ไหมคะเหมือนเรามีความสนใจแล้วก็เข้าใช้งานอย่างต่อเนื่องเกือบจะเป็นความสม่ำเสมอในการเข้าไปเล่นพนันนะคะในทุกๆวันเนี่ยจากนั้นเนี่ยโปรแกรมมาหาหรือว่าตัวเว็บไซต์ที่เป็นตัวเว็บไซต์เล่นพนันออนไลน์เนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยเสียมากกว่าได้นะคะเราจะเริ่มเล่นเสียนะคะยิ่งเราลงเงินไปมากเท่าไหร่เนี่ยเราจะเริ่มเสียมากขึ้นเท่านั้นนะคะยิ่งเราเสี่ยงดวงหนักเท่าไหร่วางวงเงินไว้มากเท่าไหร่เนี่ยเราจะเริ่มเสียค่ะเสียมากกว่าได้คือแบบเสียหลักหมื่นแต่ได้กลับคืนมาหลักร้อยอย่างเงี้ยนะคะทีนี้มันจะเป็นไปตามโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่วางไว้นะคะคือเขาคือจะเป็นโปรแกรมที่กำหนดไว้แล้วนะคะแล้วก็เขาบอกว่ามันจะมีอีกกลโกงหนึ่งนะคะที่บอกว่ารับเล่นการพนันนะเพราะว่ามีสูตรเด็ดที่จะจ่ายผลตอบแทนในช่วงที่พอเราเริ่มลงเงินสูงแล้วเนี่ยก็จะเชิดเงินเราไปทันทีนะคะแล้วก็พอโปรแกรมเนี่ยก็จะรันไว้ใช่ไหมคะว่าถ้าเราเล่นเป็นผู้เล่นแรกๆเนี่ยเป็นมือใหม่เนี่ยเขาก็จะทำให้เราได้มากกว่าเสียพอเราเล่นมาสักระยะหนึ่งมีเงินที่อยู่ในระบบมากขึ้นเนี่ยเราก็จะเสียมากกว่าได้สุดท้ายค่ะเขาก็จะบอกว่าเขาจะไม่จ่ายค่าตอบแทนหรือว่ารายได้นั้นนะที่เป็นตัวเลขที่อยู่ในระบบนะคะแล้วเขาก็จะปิดเว็บไซต์นั้นแล้วก็เชิดเงินเราหนีไปเลยทั้งที่เราโอนเงินเข้าไปเยอะแล้วนะคะที่อยู่ในอยู่ในบัญชีที่เป็นบัญชีสำหรับเล่นการพนันออนไลน์มีอีกรูปแบบหนึ่งนะคะก็คือว่าเขาจะให้หน้าม้าค่ะมีหน้าม้าอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงก็ดีเป็นดารานักร้องนักแสดงที่เราอาจจะเห็นคุ้นหน้าคุ้นตาอยู่บ้างนะคะหรือว่าอาจจะพอมีผลงานหรือว่าจะเป็นหนุ่มหล่อสาวสวยมารับจ็อบรายได้พิเศษก็คือเป็นการโพสต์โฆษณาชวนเชื่อทำโฆษณาให้ว่าเหมือนมาโชว์ค่ะว่าเออมันมีการเล่นจริงๆนะได้รายได้มาจริงๆนะมีผลตอบแทนมีกำไรมีรายได้จริงๆนะก็คือยิ่งเหมือนเอาความมีชื่อเสียงนั้นนะมาการันตีให้ให้มีความน่าเชื่อถือว่าเว็บไซต์นี้มันมีอยู่จริงนะเชื่อถือได้นะเติมเงินเข้าไปเล่นการพนันแล้วได้เงินออกมาจริงๆนะเราก็จะเชื่อจากการรีวิวนั้นนะคะเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็อาจจะโชว์ค่ะเป็นสลิปการโอนเงินเข้าบัญชีตัวเองนะคะหรือว่าโบนัสพิเศษที่เขาได้นะคะก็คือให้เราเหมือนหยิบจับเงินทองเนี่ยมันมันเหมือนมันเฮ้ยเราได้เงินจริงๆนะมีเงินโอนเข้ามาในบัญชีฉันจริงๆนะยอดเท่านี้จากการเล่นพนันตรงนี้นะคะอันนี้เขาก็จะโชว์เราจะยิ่งเพิ่มความน่าเชื่อถือใช่ไหมคะแล้วเราก็จะวางใจที่จะเข้าไปเล่นการพนันในช่องทางนั้นนะคะพอเราหลงเชื่อใช่ไหมคะเราก็จะเริ่มลงทุนในการเล่นการพนันตอนแรกเขาให้เครดิตในการเล่นฟรีต่อไปเราก็จะเติมเงินเข้าไปค่ะลงทุนหลักร้อยได้คืนหลักพันใช่ไหมคะอย่างที่เรียนไปแล้วก็บอกว่าให้สมัครสมาชิกด้วยถ้าท่านสมัครสมาชิกท่านจะได้สิทธิพิเศษมากมายนะคะได้เครดิตเพิ่มได้กรอบวงเงินในการเล่นใช่ไหมคะเล่นก่อนจ่ายทีหลังนะคะแล้วก็ท่านสามารถที่จะ เล่นการพนันออนไลน์เนี่ยได้หลากหลายรูปแบบหลากหลายเกมมากยิ่งขึ้น อันนี้ก็จะทำให้ท่านหลงเชื่อนะคะว่าท่านอาจจะเป็นสมาชิกที่เป็นแบบพรีเมียมนะคะแล้วก็มีสิทธิพิเศษจริงๆนะแต่จริงๆแล้วมิจฉาชีพเนี่ยเขาเขียนโปรแกรมไว้เพื่อหลอกเอาเงินท่านนะคะบางทีท่านเล่นเกมนี้ท่านเบื่อแล้วท่านก็ไปเล่นอีกเกมนึงแล้วก็เสียเงินจากอีกเกมนึงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเตือนกันเลยค่ะว่าเราต้องรู้ทันนะคะว่าการพนันเนี่ยเป็นระบบที่ทำอยู่บนระบบคอมพิวเตอร์ก็บอกอยู่ว่ามันเป็นการพนันออนไลน์ใช่ไหมคะการพนันออนไลน์ก็คือเล่นอยู่บนระบบออนไลน์การจะมีระบบออนไลน์นี่คือเขาต้องเขียนโปรแกรมไว้เขาต้องเซตไว้แล้วนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยต้องตั้งโปรแกรมได้ด้วยว่าให้ใครแพ้ให้ฝั่งไหนแพ้ฝั่งไหนชนะใช่ไหมคะเพราะมันเป็นระบบคอมพิวเตอร์เป็นโปรแกรมคอมพิวเตอร์เขากำหนดให้ใครเป็นคนแพ้ใครเป็นคนชนะใครเป็นคนได้เงินใครเป็นคนเสียเงินนะคะเพราะเพราะนั้นเนี่ยมันเป็นระบบที่ตามใจมิจฉาชีพเลยเพราะมิจฉาชีพเนี่ยเขาโปรแกรมไว้อยู่แล้วเขาดูจากสถิติการเข้าใช้งานของเราเลยค่ะว่าเราเป็นลูกค้าใหม่ลูกค้าเก่าเล่นมานานแค่ไหนแล้วมีเงินที่อยู่ในระบบนั้นอะมากน้อยแค่ไหนนะคะแล้วเขาจะจูงใจชวนเชื่อเรายังไงอย่างเช่นถ้าช่วงแรกเราเล่นเราเล่นได้ใช่ไหมคะเราก็จะเล่นอยู่เรื่อยๆแต่ถ้าหลังๆเราเริ่มเสียเริ่มเสียเราก็จะเล่นน้อยลงอาจจะอาทิตย์ละครั้งมิจฉาชีพเขาก็จะส่งมาเลยค่ะเป็นแบบเครดิตค่ะหรือว่าเป็นโบนัสว่าเนื่องจากคุณเป็นลูกค้าที่เล่นการพนันกับเรามานานเราก็ให้เครดิตคุณก็คือให้เงินเรามากลับมาเล่นใหม่ก็คือดึงคุณตอนแรกเหมือนจะเลิกเล่นได้แล้วก็ดึงคุณกลับมาอยู่ในระบบออนไลน์นี้ใหม่นะคะมาเล่นการพนันใหม่แบบนี้นะคะแล้วก็อย่าลืมว่าการพนันเนี่ยมันเล่นกับอารมณ์ความรู้สึกนะคะทำให้เราลุ้นเรามีความสนุกใช่ไหมคะแล้วเราก็จะใช้เวลาอยู่กับการเล่นตรงนั้นเหมือนเราเล่นเกมอะค่ะเราก็จะเล่นผ่านด่านไปแต่ละด่านละด่านใช่ไหมคะเราก็อยากจะเล่นให้มันจบเล่นผ่านด่านไปอีกเหมือนมีความท้าทายอยู่ตลอดนะคะเล่นการพนันก็เหมือนกันนะคะว่ามันมีความลุ้นมีความสนุกแต่ละเกมเนี่ยแต่ละการพนันเนี่ยก็ไม่เหมือนกันนะคะแล้วก็โอกาสได้เสียนะมันมีมากมาเลยกระตุ้นสิ่งที่เราอยากจะได้นะคะแล้วก็อยากจะลงทุนในตรงนั้นนะคะแล้วก็ยิ่งมันอยู่ในระบบออนไลน์อ่ะเล่นได้ทุกที่ทุกเวลานะคะอันนี้ก็เอาความสะดวกสบายแล้วก็อารมณ์ความรู้สึกของเรามามาหากินกับเราเองนะคะแล้วก็สำคัญเลยนะคะว่าท่านอาจจะไม่ได้มีความสนใจอยากจะเล่นพนันออนไลน์หรอกแต่ว่าท่านโดนหลอกให้คลิกเข้าไปในลิงก์ในโปรแกรมนะคะว่าแบบมีการถ่ายทอดสดฟุตบอลนี้ตืดๆมีการแข่งขันกีฬานี้นะคะถ้าอยากดูฟรีคลิกเลยนะคะแต่จริงๆแล้วพอคลิกแล้วเนี่ยมันพาเราไปหน้าที่เป็นการเล่นพนันออนไลน์นะคะบางทีเราก็หรือเราอาจจะโดนแฮ็กข้อมูลส่วนตัวจากการที่ไปกรอกนะคะแบบว่ารับสิทธิพิเศษดูฟุตบอลนะคะฟรีก็เพียงแค่คลิกแล้วก็กรอกข้อมูลส่วนตัวส่วนบุคคลเหมือนเราลงทะเบียนเข้าใช้งานแต่ว่าจริงๆแล้วเขาหลอกเอาข้อมูลส่วนตัวเราไปนะคะเพื่อไปดูดเงินจากบัญชีธนาคารเราแทนนะคะแล้วก็ เราต้องไม่หวังรวยทางลัดค่ะเพราะคิดว่าการได้มาง่ายอ่ะจะทำให้เรารวยเร็วรวยง่ายอันนี้ไม่จริงนะคะจะยิ่งทำให้เราเจ็บตัวเสียเงินเสียทองง่ายนะคะอันไหนที่ได้มาง่ายๆเนี่ยท่านต้องมีสติแล้วว่ามันจริงไหมมันใช่หรือเปล่านะคะแล้วก็อย่าหลงเชื่อโฆษณาจากเว็บการพนันออนไลน์ค่ะว่าจะได้เงินจริงๆถ้ามีการรีวิวมีการโพสต์ก็คือเวลาเราเข้าไปในหน้าเว็บไซต์พนันออนไลน์ใช่ไหมคะเราก็จะเห็นมีคนมาโพสต์ประสบการณ์แชร์รีวิวมากมายเลยว่าเล่นแล้วได้เงินจริงๆนะร้านนี้เว็บไซต์นี้นะคะอันนี้ให้ท่านพึงระลึกว่าท่านอยู่ใน วงโคจรหรือว่ากลุ่มคนที่เล่นเป็นมิจฉาชีพอะค่ะเป็นพวกพนันออนไลน์บางทีคนที่เขามาโพสต์มารีวิวนั่นน่ะเขาก็อาจจะติดพนันออนไลน์เหมือนท่านนั่นแหละแต่เขาต้องการหารายได้นะคะก็หารายได้จากการรับรีวิวการเล่นพนันออนไลน์นี่แหละทั้งที่จริงๆแล้วตัวเองก็อาจจะไม่เคยเล่นหรือเล่นแล้วอาจจะเสียด้วยซ้ำแต่ว่าฉันก็มาหารายได้จากตรงนี้แหละสุดท้ายท่านอาจจะต้องเป็นคนที่ไปชักชวนคนอื่นมาแล้วก็ไปเป็นหน้าม้าอีกทีนึงอะค่ะแล้วก็ชักชวนคนอื่นให้มาเล่นการพนันเพื่อท่านเองก็ต้องการรายได้จากการเป็นหน้าม้ามาอีกทีนึงถ้าท่านพบเบาะแสนะคะเกี่ยวข้องกับการเล่นพนันออนไลน์การเปิดเว็บไซต์ให้บริการเกี่ยวกับการพนันออนไลน์อะไรก็ตามนะที่เกี่ยวข้องกับการพนันออนไลน์นะคะทั้งผู้เล่นหรือว่าผู้ให้บริการเนี่ยท่านสามารถที่จะแจ้งไปได้ที่ ตำรวจไซเบอร์นะคะหรือว่าสายด่วนโทรหนึ่งสี่สี่หนึ่งนะคะหรือว่าจะเป็นตัวของเว็บไซต์ของตำรวจไซเบอร์เองก็ดีนะคะเขามีให้บริการที่จะแจ้งความออนไลน์ในเรื่องนี้อยู่นะคะเขาจะได้สั่งปิดสั่งบล็อกได้ทันนะคะเว็บไซต์ที่มาหลอกลวงมอมเมาประชาชนในการเล่นพนันออนไลน์นะคะจะได้มีไม่มีคนสูญเงินไปกับเรื่องนี้นะคะเพราะนั้นนะคะเตือนท่านไว้นะคะว่าไม่มีใครรวยทางลัดแล้วก็ไม่มีใครรวยจากการเล่นพนันนะคะมีแต่ติดพนันแล้วก็เสียเงินเสียทองสุดท้ายเนี่ยถ้าท่านมีความจำเป็นสุดท้ายท่านอาจจะต้องเป็นอาชญากรนะคะก่อเหตุทำผิดกฎหมายอาญานะคะแล้วก็สร้างความเสียหายให้กับประชาชนครอบครัวหรือว่าสังคมต่อต่อไปได้อีกนะคะเพราะฉะนั้นหยุดตั้งแต่ตอนนี้นะคะไม่เล่นพนันออนไลน์แล้วก็ไม่ไปชักชวนเชิญชวนนะคะไม่ไปเป็นเครื่องมือของการเล่นพนันออนไลน์จะดีที่สุดร่วมด้วยช่วยกันนะคะสังคมเราก็จะปลอดภัยจากอาชญากรรมไซเบอร์อาชญากรรมออนไลน์นะคะแล้วก็จะไม่มีใครถูกหลอกถูกมอมเมาจากการเล่นพนันออนไลน์นะคะมาร่วมให้สังคมน่าอยู่นะคะแล้วก็สร้างสังคมที่เคารพกฎหมายนะคะแล้วก็เคารพกฎกติกาของสังคมไม่ทำผิดกฎหมายนะคะท่านก็จะอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขแล้วก็ใช้ชีวิตได้อย่างปกติสุขแล้วก็ไม่ถูกมิจฉาชีพใช้เป็นเครื่องมือหรือว่าหลอกหากินจากตรงนี้อันนี้ฝากเตือนภัยท่านนะคะสำหรับท่านใดที่อาจจะตกเป็นเหยื่อการเล่นการพนันออนไลน์นะคะก็ให้ท่านมีสติอย่างมากนะคะแล้วก็อย่าหวังรวยทางลัดอย่าหวังการลงทุนเล็กๆน้อยๆแล้วจะทำให้ท่านรวยได้นะคะอันนี้อาจจะไปเล่นเกมอย่างอื่นดีกว่านะคะหรือว่าไปทำกิจกรรมอย่างอื่นดีกว่าการเล่นการพนันนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องลาทุกท่านไปก่อนนะคะแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
This is the Justice Channel Podcast. The law is close to everyone.